สรยุทธถึงกับลุกขึ้นยืน หลังโดนวิจารณ์เรื่องเสนอข่าวพิธามากเกินไป เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 สรยุทธสุทัศนจินดา พิธีกรเล่าข่าวชื่อดัง ได้พูดตอนหนึ่งในไลฟ์กรรมกรข่าวคุยนอกจอ เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา ผ่านทางช่อง YouTube สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว ตอนหนึ่งนั้นได้พูดถึงการโดนวิจารณ์เรื่องการนำเสนอข่าวนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมากเกินไป โดยสรยุทธได้ตอบว่า ก็เขาจะเสนอชื่อนายพิธาเป็นนายก แล้วจะเสนอชื่อข่าวใครวะ จู่ๆผมกับน้องไบร์ทพิชทันก็ได้มุ่งมั่นที่จะเสนอข่าวคุณเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทย เราคงจะโดนด่า หรือจะให้เสนอข่าวพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีว่าวันนี้เดินไปไหน คือมันปกติไม่ใช่หรอน้องไบร์ทพี่ผิดไหม แล้วจะเสนอข่าวใคร หรือจะเสนอข่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เดี๋ยวท่านก็หงุดหงิดอีก เอาท่านมาออกท่ามกลางความขัดแย้ง ปล่อยท่านไป หรือจะเอาอย่างนั้น ด้านน้องไบร์ทได้แสดงความคิดเห็นว่า ตอนนี้ไฮไลท์พุ่งเป้าไปที่คุณพิธา และมีความเคลื่อนไหวตลอด ทั้งนี้ระหว่างที่สรยุทธแสดงความคิดเห็น ถึงกับต้องลุกขึ้นยืนพูดเลยทีเดียว
ก็จะบอกสื่อ
ปล่อยท่านไป น้องท่านบอก
ค่ะ
พี่ไม่ได้พูด
เพราะหลังๆท่านไม่พูดเรื่องการเมืองเลยด้วยค่ะ
เที่ยวไปถามอยู่ได้
ท่านบอกท่านไม่พูดการเมือง
หรือจะเอาอย่างนั้น ต่อไปจะนำเสนอข่าวพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรคุณเศรษฐา คุณอนุทิน เอาอย่างเข้มข้นเลย ท่านเหล่านี้เคลื่อนไหวให้ได้เท่ากับคุณพิธาก็แล้วกัน จะนำเสนออย่างคึกคักเลยเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
คือมันแปลกไปสักนิดหนึ่ง เอ๊ะมีไหม มีช่องไหนไหมที่เสนอข่าวแบบ คือ
พี่คงหัวเราะเลยเขาถามว่ามีช่วงไหน
ไม่ คือเราไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไรจริงๆมันมีความแปลก
ค่ะ
ก็เขาจะถูกเสนอชื่อเป็นนายก
ค่ะ
ใช่ไหม
ก็คือตอนนี้ไฮไลท์อยู่ที่คุณพิธานั่นแหละใช่ไหมคะมันพุ่งเป้าไปตรงนี้
แล้วแกก็เคลื่อนตัวเก่งเหลือเกิน ไม่เก็บตัวอย่างที่บอก
ค่ะ มีความเคลื่อนไหวตลอด
สมัยก่อนเนี่ยคนเป็นนายกอย่างที่ผมพี่พูดไปว่าใครจะเป็นนายกที่เก็บตัวโอ้ยไม่พูดก่อนเดี๋ยวไม่ได้เป็นนะ
ค่ะ อืม
เขาถือก็อย่างนั้น
ค่ะ
อย่าไปบอกใครนะเดี๋ยว พูดไม่ได้พูดไม่ได้ เขาถือกันคนพูดว่าจะเป็นนายกจะไม่ได้เป็นนี่สมัยก่อนสมัยนี้ดูสิ
ค่ะ
พูดทุกวัน
ว่าที่ ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทย
วันละ8 เวลา ยิ้มเสียยิ้ม
แนะนำตัวเลย
แล้วโบกมือการโบกมือเนี่ยการโบกมือ ต้องไม่ปิดหน้านะ
ค่ะ
สมมติพี่เดินไปไหนเนี่ยโบกมือเนี่ยผิดจังหวะไม่ได้เลยพิธาเขาเตรียมมาดีการโบกมือที่จังหวะองศานี่กล้องมุมไหนมันก็ไม่ปิดสังเกตไหม
เออใช่ใช่ค่ะ
ถ่ายมามุม นี่กำลังจะเจอนี่ถ้ามีโอกาสเจอคุณพิธา ไอ้ยกมือไงมาให้บังหน้าวะ
เออ
อุ้ยวางหน้าครับ ใช่ไหม นี่เราจะจบกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวสังเกตดูไหม
นี่ค่ะ
นั่นๆดูเถอะ